เป็นภูมิแพ้ที่ปอดค่ะ
เป็นภูมิแพ้ที่ปอด อาการตอนแรกมันเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้พี่ชิวฟังหน่อย
ก่อนนอนค่ะ มันก็จะหายใจไม่ออกมันก็ต้องแบบบางครั้งก็ต้องลุกมานั่งก่อนแล้วก็บางทีต้องหายใจแบบลึกๆแล้วก็ไอออกมา จะเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่นเขาหน่อย
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกแบบพอวิ่งแป๊บๆมันก็จะแบบเย็นๆที่คอค่ะ
ค่ะ
จะรู้สึกแปลกกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่เป็น
อืม ตอนแรกคุณแม่สั่งมากี่กระปุกคะ
กระปุก
กระปุกหนึ่งก่อนนะคะ
ประมาณครึ่งกระปุกได้ค่ะ มันก็ดีกว่าเก่าเหมือนกับว่าตอนแรกมันจะหายใจยากกว่า แล้วก็พอกินไปประมาณครึ่งกระปุกมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ บางครั้งก็มีหายใจไม่ออกบ้าง
อ่าฮะ
แต่พอกินไปประมาณครึ่งกระปุกแล้ว พอไปโรงเรียนไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นนะคะอยากให้ลองเปิดใจทานดูค่ะ ตอนแรกหนูก็มีอาการไม่ค่อยดี แต่ว่าตอนนี้พอกินแล้วก็รู้สึกอาการดีขึ้นค่ะ
สวัสดีค่ะชิวจากบริษัท Balance Brand ค่ะวันนี้นะคะชิวอยู่ที่อำเภอทุ่งสงค่ะจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะและวันนี้นะคะชิวอยู่ที่บ้านลูกค้าค่ะลูกค้าท่านนี้นะคะอายุ 18 ปีค่ะแต่ว่าคุณแม่เป็นคนสั่งให้นะคะน้องนะคะมีอาการของโรคภูมิแพ้นะคะน้องเป็นมามากกว่า 6 ปีแล้วนะคะแต่ว่าคุณแม่เพิ่งสั่งให้ทานนะคะแล้วก็อาการดีขึ้นเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องกันเลยค่ะว่าที่ผ่านมานะคะอาการมีอะไรบ้างนะคะแล้วเมื่อทานตัว Balance Ucore นะคะทานไปกี่กระปุกแล้วอาการถึงดีขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์น้องและคุณแม่กันเลยค่ะสวัสดีค่ะ เดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยค่ะว่าชื่อน้องอะไรอายุเท่าไหร่นะคะแล้วก็คุณแม่ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อน้ำค่ะ อายุ 18 ปีค่ะ
ค่ะคุณแม่คะคุณแม่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเนียนค่ะชื่อจำเนียนค่ะ
ค่ะคุณแม่จำเนียนนะคะแล้วก็น้องน้ำนะคะสวยมากๆเลยนะคะน้องน้ำคะน้องน้ำบอกว่าเป็นมา6 ปีแล้วนะคะ
ใช่
อาการตอนแรกมันเป็นยังไงบ้างคะช่วยเล่าให้พี่ชิวฟังหน่อย
ตอนแรกมันก็ไม่ค่อยมีอาการค่ะมันจะแบบไม่ได้เหนื่อยง่าย แต่ว่ามันก็มีอาการอยู่บ้าง
ค่ะ ค่ะมีอาการอยู่บ้างนะคะถามคุณแม่ดีกว่าคุณแม่ตอนนั้นเห็นลูกเราเป็นยังไงบ้างในมุมของคุณแม่
อืมเขาบอกว่าเขาหายใจไม่ค่อย
ไม่คล่องค่ะ
เต็มปอดอ่ะ
ไม่ค่อยเต็มปอดน้องน้ำค่ะพี่ชิวถามหน่อยว่าตอนที่มันมีอาการอย่างเงี้ยมันส่งผลกระทบต่อการเรียนเราไหม
ก็มีบ้างค่ะ เหมือนช่วงเวลานอนดึกๆ ก็ต้องตื่นเช้าไปโรงเรียนก็อาจจะมีง่วงบ้างค่ะ
แสดงว่ามันส่งผลตอนนอนเหรอทำให้เรานอนน้อย
ก่อนนอนค่ะ มันก็จะหายใจไม่ออก มันก็ต้องแบบบางครั้งก็ต้องลุกมานั่งก่อน แล้วก็บางทีต้องหายใจแบบลึกๆ แล้วก็ไอออกมา
น้องน้ำบอกว่าต้องลุกขึ้นมานั่งหายใจเพราะว่ามันหายใจไม่เต็มปอดถูกไหมแล้วพอเราขึ้นมานั่งหายใจเนี่ยมันก็นอนไม่หลับตอนเช้าก็ต้องไปเรียนอีกอาการนี้มันจะเกิดขึ้นต่อเมื่อ หรือว่ามันต่อเมื่ออะไรหรือว่าอยู่ดีๆมันจะเป็นก็เป็น
เวลานอนน้อย
ต่ อเมื่อนอนน้อยหลายๆคืนติดต่อกันนะคะ
อือฮึอากาศเปลี่ยนเราจะเป็นไหม
เป็นค่ะ เหมือนเวลาอาบน้ำตอนเช้าด้วยค่ะ
อ่าฮะแล้วเราได้มีการไปหาหมอไหมคะน้องน้ำ
มีค่ะไปมาแล้ว
ไปมานะคะคุณหมอบอกว่าเราเป็นอะไร
เป็นภูมิแพ้ที่ปอดค่ะ
เป็นภูมิแพ้ที่ปอดนะคะแล้วคุณหมอได้ให้ยาให้อะไรมาทาน
ก็มีเป็นยาภูมิแพ้
อือหือ
อะไรพวกนั้นแหละค่ะ
ค่ะทานแล้วมันหายไหม
มันก็ดีขึ้นบ้าง
แต่ว่าก็
แต่ไม่หาย
ไม่หายก็คืออ่ะบรรเทาแป๊บนึงอย่างที่บอกว่าเราเป็นนักเรียนเนี่ยมันต้องมีวิชาพละเนาะเราต้องมีวิชาพละเราสามารถออกกำลังกายได้ไหม
ได้ค่ะแต่ว่ามันจะเหนื่อยง่ายกว่าคนอื่นเขาหน่อย
อ่าฮะ
มันจะรู้สึกแบบพอวิ่งแป๊บๆมันก็จะแบบเย็นๆที่คอค่ะ
ค่ะอ่าฮะ
แล้วก็ จะรู้สึกแปลกกว่าคนอื่นเขาคนอื่นเขาไม่เป็น
อืม อ่าฮะ พี่ชิวถามน้องน้ำหน่อยว่าสภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง เพราะว่าเรามีภาวะของโรคภูมิแพ้แล้วก็จะออกกำลังกายได้ไม่เท่าเพื่อนคนอื่นอีกทั้งนอนก็นอนไม่ค่อยหลับ สภาพจิตใจเราเป็นไงบ้าง
ไม่มีอะไรไม่มีผลกระทบต่อจิตใจแต่ว่ามันก็รู้สึกแบบร่างกายเราไม่เหมือนคนอื่นเขา
อืมนะคะคุณแม่คะ ทำไมคุณแม่ถึงเปิดใจให้น้องทานอาหารเสริมคะ
อ๋อ ได้เข้าไปดูในโทรศัพท์เห็นเขาแนะนำมาว่าตัวนี้
ค่ะ
กินแล้วจะช่วยให้หายใจดีขึ้น
อืม อืมนะคะก็เลยยอมเปิดใจให้น้องทานอาหารเสริมคือคุณแม่เปิดเข้าไปเห็นตัว Balance Ucore เลยหรือเปล่าคะหรือว่าเห็นยี่ห้ออื่นด้วย
มียี่ห้ออื่นด้วย
แล้วทำไมคุณแม่ถึงเลือกเป็นตัว Balance Ucore ให้น้องอะคะ
เขาว่ากินแล้วมันจะมีอาการดีขึ้นเอามาลองกินดูค่ะ
อ๋อ ค่ะตอนแรกคุณแม่สั่งมากี่กระปุกคะ
กระปุก
กระปุกหนึ่งก่อนนะคะแล้วตัวน้องน้ำทานไปกี่เม็ดถึงรู้สึกว่าอาการมันดีขึ้นกับเรา
ประมาณครึ่งกระปุกได้ค่ะ
ครึ่งกระปุกอาการเป็นยังไงคะน้องน้ำ
มันก็ดีกว่าเก่าเหมือนกับว่าตอนแรกมันจะหายใจยากกว่าแล้วก็พอกินไปประมาณครึ่งกระปุกมันก็เริ่มดีขึ้นนะคะ
ค่ะน้องน้ำจะกินกี่เม็ดต่อวัน
1 เม็ดค่ะ
1เม็ดก่อนนอน
ค่ะ
นะคะอาการเป็นยังไงช่วยขยายความตรงนี้หน่อยว่าที่อาการมันดีขึ้น
อาการตอนแรกเหมือนกับว่าเวลาไปโรงเรียนมันก็จะหายบางครั้งก็มีหายใจไม่ออกบ้าง
อ่าฮะ
แต่พอกินไปประมาณครึ่งกระปุกแล้ว
ค่ะ
พอไปแบบไปโรงเรียนบางครั้งก็ไม่ได้รู้สึกแบบนั้น
ค่ะ
มันก็ดีขึ้นนะคะ
แล้วตอนนอนที่บอกว่าต้องหายใจไม่เต็มอิ่มมันยังมีอยู่ไหม
มีค่ะ
มีอยู่บ้าง
เพราะว่าตอนนั้นตอนแรกก็ดีขึ้นแล้วแต่ว่าเป็นไอไข้หวัดใหญ่
นะคะ ค่ะ
พอหายจากไข้หวัดใหญ่ก็เป็นอีกค่ะ
นะคะแล้วตอนนี้ทานไปกี่กระปุกแล้วนะคะ
ตอนนี้กระปุกที่3
กระปุกที่3นะคะอาการดีขึ้นไหมดีขึ้นมากพี่ชิวอยากจะให้น้องน้ำนะช่วยฝากถึงคนที่เขามีอาการแบบน้องน้ำหน่อยนะคะเผื่อเขากำลังเนี่ยเสิร์ชหาเลยฉันมีอาการของโรคภูมิแพ้อยู่อยากให้น้องน้ำช่วยฝากหน่อยเผื่อคลิปนี้จะเป็นทางออกให้กับเขา
ดีขึ้นค่ะ อยากให้ลองเปิดใจทานดูค่ะเพราะว่าตอนแรกหนูก็มีอาการไม่ค่อยดีแต่ว่าตอนนี้พอกินแล้วก็รู้สึกอาการดีขึ้นค่ะ
เต็ม10คะแนนน้องน้ำให้ Balance Ucore กี่คะแนนดีคะ
หนูให้8เลยค่ะ
ให้8นะคะก็วันนี้นะคะขอบคุณคุณแม่นะคะแล้วก็น้องน้ำมากเลยนะคะที่เปิดใจให้ Balance Ucore ได้ดูแลสุขภาพวันนี้พี่ชิวก็เลยเอา Balance Ucore นะคะมามอบให้อีก3กระปุกเลยนะคะเพื่อให้ดูแลสุขภาพกันไปยาวๆเลยนะคะขอฝากไว้นะคะใครที่มีอาการภูมิแพ้นะคะแบบน้องน้ำนะคะก็อย่าลืมนะคะ Balance Ucore มีอย.นะคะมีฮาลาลนะคะ คนศาสนาอิสลามนะคะ สามารถทานได้นะคะ สามารถสั่งซื้อ Balance Ucore ได้ที่ตัวแทนทั่วประเทศเลยนะคะ อย่าลืมนะคะชิวฝากไว้หนึ่งข้อคิดนะคะ ต้นทุนของการดูแลสุขภาพนะคะ มักถูกกว่าต้นทุนของการรักษาเสมอค่ะ เคสหน้านะคะ ชิวจะไปที่จังหวัดไหนนะคะ ติดตามชมได้ที่ Balance Brand นะคะ ทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ วันนี้นะคะ ชิวน้องน้ำแล้วก็คุณแม่นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย